สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์โดยวสเก้าสามสี่อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนำไข่เป็ดมาแปรรูปเป็นไข่เค็มเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยจำหน่ายให้แก่กำลังพลและร้านค้าชุมชนใกล้เคียงในราคาถูกสามารถนำรายได้กลับมาพัฒนาหมุนเวียนภายในศูนย์การเรียนรู้ต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาเทิดไท้องค์ราชันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยโดยการให้อาหารสัตว์และดูแลรักษาความสะอาดรอบบริเวณศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี